Okay, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสกายนานิ Friend of Garnier เป็นไงฮะกับทำหน้าที่นี้
ครับก็วันนี้มาเดบิวต์นะครับ เป็นครั้งแรกครับผม
ครับ
กับ Friend of Garnier ครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Garnier ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกรู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Garnier ครับใช่เหมือนเราก็ได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนเราแบบแนะนำแบบในการแบบให้ทุกคนมีเผยผิวที่ดี
ใช่ครับ
รู้จัก Garnier มานานยังเราสองคนทำแบรนด์
รู้จักนานมากอะเป็นแบรนด์ที่ขึ้นหิ้งอะเนาะ
โอ้ ตั้งแต่เด็ก ใช่ใช่ครับตั้งแต่เด็กแล้ว
คือพูดไปผมว่าไม่ว่าใครอยู่ที่ไหนก็รู้จัก
ก็รู้จัก
ครับ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เซรั่ม Tri Acid
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีความพิเศษยังไงสกาย
แล้วก็ Tri Acid Renew นะครับ ก็เป็นที่ตัวที่พวกเรา present นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยผลัดผิวครับ ก็จะช่วยแบบว่าเรื่องรูขุมขนนะครับ ให้แบบดูแบบว่าไม่ใหญ่
กระชับ ดูเล็กขึ้นดูเล็กลงเลยครับ
ดูเรียบเนียนใช่ครับ
เล็กลง
รอยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่า กระจ่างใสขึ้นครับผมเพราะว่ามีทั้ง
ครับ โทนสีผิว
กรด3อย่างนะครับ ก็คือ AHA BHA แล้วก็
ครับ
PHA
ครับผม
อ๋อเป็นช่วยทำให้หน้าใสหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เหมือนเราได้จากผิวหมองๆไงครับเราก็ผัดผิวให้ได้ผิวใหม่ขึ้นมาก็ผิวใหม่ก็มันก็จะเป็นผิวที่ fresh ผิวที่สดใสแน่นอนครับ
อะไรนะครับ วิธีใช้ใช่ครับ ก็ตัว packaging นะครับ ก็จะเป็นแบบตัว dropper แบบว่าแม่นยำมากครับเป็น packaging จากเกาหลี
อ่าใช่ครับ เป็น
แล้วนี่
ครับผม
ดีไซน์ใหม่
ไงเคยทดลองใช้มาแล้วสิ
ใช่ครับใช้
ลองใช้แล้วครับ
เป็นไงวิธีใช้
มาเป็นเดือนแล้วครับ
ยังไงใช้เวลาใช้
ครับก็ใช้ก็เปิดฝาปุ๊บ
แล้วก็เล็งแล้วก็กดจุ๊บ
แล้วก็กดที่ก้น ปุ๊บ
ได้เลย
ได้เลย
ใช่ครับเล็งตรงไหนมันก็จะหยดตรงนั้นเลย
ใช่อยากหยดตรงหน้าผากหยดตรงแก้มจมูกคางเลยครับ
ครับ
มันต้องใช้ปริมาณเยอะไหมในการใช้ต่อหนึ่งครั้ง
จริงๆแค่อย่างละหนึ่งหยดผมว่าก็
เกลี่ยได้ทั่วหน้าแล้ว
ใช่
ก็หน้าผากแก้มสองข้างจมูกแล้วก็คางแค่นี้พอแล้วครับ
ครับ
ทำเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ใช้ของเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ครับผมก็ใช้แล้วก็ผมว่ามันดีขึ้นเลยอ่ะ
ครับจากผิวหมองครับ
จากผิวหมองๆก็จะแบบรู้สึกว่า ผิวมันแบบมีความกระจกมีความแบบ glow แข็งแรงมากขึ้นแบบ
ใช่ ผิวแข็งแรงครับ
ไปเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็รู้สึก อะไรผดอะไรต่างๆ ก็แบบว่าลดน้อยลงเยอะเลย
ใช่ครับมันช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับ
แต่ต้องมีกันแดดของ Garnier ด้วย
อะไรนะครับ
ต้องมีกันแดดของ Garnier ด้วย คนละตัวเหรอเอา
<laughs>
คนละตัวกัน งั้นฝากเลยลูก
ครับ
ใช่ครับ
ฝากเลยค่ะ
ครับ ก็พวกเรานะครับสกายนานี้นะครับในฐานะ
ครับ
Friends of
อันนี้
Garnier คนใหม่นะครับ ก็ขอฝากเซรั่มนะครับ Tri Acid Renew นะครับผมก็เป็นตัวที่ผมว่าครบจบในตัวเดียว
ตัวนี้ ครับผม
ทั้งแบบว่าทำให้ผิวแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิว
อ่าผิวผิวใสใช่ครับ
ที่หมองคล้ำให้มันดูดีขึ้นใช่ครับ
ก็คือช่วยทำให้เราแบบมีผิวที่ดีขึ้นแน่นอนครับ
เพิ่งกลับจาก fan meet
ใช่ครับจากโอซาก้าครับ
ที่ญี่ปุ่นมาที่โอซาก้าเป็นไงบ้างกับการไป fan meet ครั้งนี้สกาย
ก็สนุกนะเป็นบรรยากาศ
สนุกครับ
เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรก
อบอุ่น
ฮะ
กับการไป fan meet
เอาไปแฟนงาน fan meet ครั้งแรก
ครับ
fan meet ญี่ปุ่นครั้งแรกครับผมก็ดีใจมากๆนะเพราะว่าแฟนๆที่ญี่ปุ่นเขาแบบน่ารักมากแบบว่าเชียร์กันแบบว่า
ที่ญี่ปุ่น
very cute อะแบบว่าเป็น
เออ
สไตล์คน
อ่า
สไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะจะแบบมินิมอล
มินิมอลหน่อย
น้อยๆแต่แบบเขาแบบว่า engage แบบว่าร่วมกับเราแบบดีนะ
เอเนจี ที่เขาร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไงบ้างกับ เวลาได้สัมผัสแฟนคลับที่นู่นแล้วอะ
จริงๆคล้ายๆสกายครับเขาน่ารักเขาน่ารักเขาก็ให้การต้อนรับเราที่อบอุ่นแบบคือเขาก็จะมีแบบ culture ในการแบบดูของเขาเลยครับเขาจะแบบ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกที่แฟนคลับที่เราไปแล้วก็รู้สึก happy ครับใช่
ไปครั้งนี้เราอะไรไปโชว์บ้าง
จริงๆเราก็พยายามทำโชว์แบบเอาเพลงใหม่ๆเรื่อยๆแล้วกันพยายามหาอะไรที่แบบถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะแบบพยายามมา mix ใหม่ๆเรื่อยๆเพื่อให้แต่ละที่ให้มันไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้แฟนคลับได้แบบคอยตื่นเต้นว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่ คือเหมือนพวกเราก็กลัวแฟนคลับเบื่อแหละเพราะว่า
อ่าใช่ครับ
เอาเพลงพวกเราก็มีอยู่แค่สองเพลง <laughs> อย่างเงี้ยก็แบบอยากมีเพลงใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้รับฟังบ้างครับ
ครับ
พอแบบอยู่บนเวทีแล้วเห็นแบบเขาอยู่ข้างล่างแล้วแบบเชียร์เต็มที่มัน fulfill
จริงๆอยากเห็นนะอยากเห็นแบบว่าแฟนๆแบบชัดๆทุกครั้งแบบเวลา perform แต่ส่วนใหญ่แบบ stage มันจะแบบเหมือนสาดไฟมาแล้วเรามองไม่เห็นใครเลย
ใช่
แต่ energy เขาก็แบบว่า
แล้วก็รับรู้ได้ถึง
ไปกับเรา
energy ที่เขาส่งมา
ใช่แล้วเขาเราจะแบบหรือว่าส่งเสียงอะไรครับใช่
มี อ่าใช่ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราได้พลังตรงนั้นเราก็อยาก perform ให้เต็มที่ให้เขาแบบสนุก enjoy นะสิ่งที่เขาดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากจบการ fan meet ก็มีการไปเที่ยวกันด้วยเป็นยังไงบ้างคะสวนสนุกของคุณ
เป็นเรียกว่าเป็นช่วงพักผ่อนหย่อนใจแล้วกันครับช่วงแบบว่าเราทำงานมาแล้วก็ขอ
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับกับ ประเทศที่เราอยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปให้ทีเอาให้คุ้ม
ทำไมเลือกสวน ทำไมเลือกสวนสนุกทั้งที่ที่นั่นมันมีเรื่องของธรรมชาตินั่นโน่นนี่อะไรเยอะแยะอะไรวัด
เอ้ยจริงๆก็ไปหลายที่ไม่ได้ไป
จริง
อ่า
แค่สวนสนุกครับก็แบบไปตะลุยกินด้วยแ
ๆใช่ครับ
อ่า
ล้วก็ไปเที่ยวช้อปปิ้งต่างๆด้วย
ครับ
ครับแต่ว่าสวนสนุกเป็นเหมือนแบบว่า destination ที่แบบว่าสกายกับนานิชอบแล้วก็อยากไปเก็บอ่ะคือแบบไป fan meet ประเทศไหนที่
ประเทศไหนที่เขามีเราก็อยากไปเก็บไว้แบบหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
มีใช่ ฮ่องกงเราก็ไปแล้วก็
เป็นหมุดหมายในฝันตั้งแต่สมัยเด็กๆเหรอ
เออ
เรียกว่าเป็นถ้าเป็นตัวการ์ตูนในแต่ละสถานที่เรียกว่าเราโตมาด้วยกันละกันเราก็อยากไปแบบไปเหมือนได้ไปเจอเขาได้ไปเล่นอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
คุณไปเก็บตัวได้มากี่ตัวสกายคุณนั้น
โหคือ ต้องเก็บให้เยอะที่สุดอะเพราะว่า
เกือบครบ
จ่ายค่าบัตรไปแพงมากคือซื้อแบบว่าอันแพงสุดแล้วแบบ
ครับ
จริงเหรอ
โดนไปหมื่นประมาณ17,000 18,000อะ
ครับ
ครับก็เลยรู้สึกแบบต้องเล่นให้คุ้มไปตั้งแต่เช้าอยู่จนแบบว่า
ใช่
สวนสนุกปิดอะ4 ทุ่ม
อะไรหวาดเสียว
สำหรับผมหรือสำหรับนานี้
ทั้งคู่เลยอ่ะกับคุณก็ได้
ทั้งคู่
โอ้น่าจะไม่เท่ากันนะ
เอาอันนี้เล่าของนานี้ก่อนอะไร
สำหรับผม เกือบทุกเครื่อง
ทำไมปกติเราเป็นคนไม่ค่อยอะไรแบบนี้หรอ
ไม่ค่อยเล่นจนมันจะมีบางเครื่องที่แบบผมเล่นไม่ไหวจริงๆผมก็จะบอกสกายแต่ว่าก็จะมีเครื่องที่แบบไม่กล้าเล่นจริงๆแต่แบบเห็นแล้วสงสารเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็แบบว่าลองหน่อยเถอะลองหน่อยแล้วเราก็รู้สึกแบบเราก็ไหนๆก็มาด้วยกันไม่อยากให้เพื่อนเล่นคนเดียวก็เลยลองเล่นกับเพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลองเปิดใจเล่นดูอะไรเงี้ย โห คือแบบ คือจังหวะสกายเขาบอกผมว่าเห็นไหมวิวสวยมากผมบอก
ไม่เห็น
ไม่ได้โฟกัสเลยเลยคือผมแบบเหมือนแบบผมโฟกัสข้างหน้าแบบมันจะไปยังไงต่อแล้วแบบชีวิตผมเหมือนแบบมันไปแล้วอ่ะคือณตอนนั้นคือตอนจำได้ว่าลงจากเครื่องเล่นมาคือขาผมชา แล้วผมแบบไม่มีสติแล้วแบบขอยาดมสกายเลยอะแบบว่าไม่ไหวจริงๆอันนั้นคือเครื่องสุดท้ายแล้ว
จังหวะนั้นเพื่อนเป็น safe zone ให้เราได้ไหม เออก็สุดท้ายแล้ว
ใช่ครับเครื่องสุดท้าย
จังหวะนั้นเพื่อนเป็น safe zone ให้เราได้ไหมตอนที่แบบเขาก็แบบว่าอยู่บนเครื่อง
เพื่อนบอกว่าขอเล่นอีกเครื่องนึงผมก็บอกว่าเดี๋ยวนั่งรอข้างล่าง
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆครับ แต่ว่า
แต่เหมือนสกายเหมือนไม่กลัวอะไรเลยหรอ
ก็มันก็สนุกดีอะผมว่ามันแบบเหมือนได้เล่นสวนสนุกเล่นรถไฟเหาะอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนมันได้ชมวิวเมืองโอซาก้าด้วยเพราะว่าเหมือน
ครับ
Universal ที่นู่นเขาจะแบบว่ามันอยู่ติดเมืองอะมันอยู่ในเมืองมันก็จะแบบเห็นตึกเห็นเส้นขอบฟ้าเห็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนได้ enjoy กับวิวไปด้วย
ครับ
แต่ตอนพานานิไปเล่นเครื่องที่นานิกลัวที่สุดอะแบบเหมือน ตอนแรกเล่นอะนานิก็กรี๊ดนะกรี๊ดแบบว้าแต่ผ่านไปสักครึ่งทางเสียงกรี๊ดเริ่มเบาลงเบาลง จนหันไปดูก็หน้าอยู่เงี้ย แล้วพอลงมาปุ๊บเขาก็แบบเหมือนเซนิดนึงแล้วบอกโหเพื่อน อันนี้มันเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตกูเลย
ไม่ไหวจริงๆครับแบบว่า
ก็คือหลังจากนี้ยังไม่เอาอีกแล้ว
คือ ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันก็แบบอย่างน้อยเราก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบไหนๆก็มาเราคงปล่อยให้เพื่อนเล่นคนเดียวก็ดูใจร้ายเกินเลยครับเราก็เลยแบบเอาวะก้าวข้ามความกลัวไปเล่นกับเพื่อนดู
ใช่
สุดท้ายพอเล่นได้คำตอบคือกลัวเหมือนเดิมแล้วก็แบบ เอ้ย
เรียกว่าก้าวข้ามความกลัวได้แล้วต่อไปอะไรก็ไหนๆก็มาสำหรับนานี้ได้แล้ว
โอ้โหพี่มันแบบมันโหดมากผมยังงงสกายว่าเอาเวลาไหนไปดูวิวอ่ะคือ
แต่ถือว่าผมว่าเขาสปิริตนะคือตอนแรกเขาแบบว่าไม่เอาเลย ไม่เอาสักเครื่องเลยแต่ว่าก่อนกลับแบบเขาบอกว่าเฮ้ยไหนๆมาทั้งทีแล้วแบบไม่อยากให้เพื่อนเล่นคนเดียวแล้วก็ อยากลองให้รู้ด้วย
อ่าครับ
แล้วก็ลองให้รู้แล้วก็รู้จริงๆว่าไม่เอาอีกแล้ว
<laughs>
คืออะไรคือกลัวที่สุดสำหรับเอสเจอะไรบ้าง
ผมว่า top three อ่ะ
ลอง top three ใช่ครับ
อยู่ในอันดับสามผมว่า
อันดับสามแล้วกันสองกับหนึ่งให้สกายเลยแบบผมไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
อ๋อก็คือ
สกายไป
ถ่ายคลิปอยู่ข้างล่าง
ไอ้นะครับ
คุณต้องการถ่ายคลิปเขา
ใช่ใช่อันนั้นถ่ายเพื่อนเลยครับใช่
อันนั้นคือเครื่องได้ไหน
อันนั้นคือ
สกายไปต่อเหรอ1 ต่อ 2อ่ะ
อะไรนะครับ
สกายไปเล่นต่อ1 ต่อ
ใช่ครับ ก็มันจะเป็นอันดับหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบว่า Jurassic Park
ครับเหมือน เราเป็นนก
ก็จะเป็นนกไอตัวเทอราโนซอร์ ที่บินแล้วก็เราก็จะแบบกลับหัวอย่างเงี้ยแล้วเราก็ก้มอย่างเงี้ยแล้วพื้นเราก็จะอยู่ข้างล่างแล้วเราก็แบบเหมือนเป็น
<laughs> ครับ
POV ของนกอ่ะเราก็จะเห็นวิวเห็นอะไรที่แบบ เหมือนนกมันมองอ่ะ
มันยังไงบ้างมันทั้งสูงดิ่งแล้วก็
ก็
โห
มันสูงมันเป็นเหมือนรถไฟเหาะ roller coaster ครับแล้วก็มันจะเหมือนพลิก360องศาได้
กับหัวด้วย
ใช่ครับมันก็แบบเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นนกอ่ะ
แล้วมันมีเสียวๆบ้างเลยเหรอสกาย
ก็สนุกอะผมว่ามันก็เสียวแหละ
สกายเขาลงมาเขาบอกผมว่าโอ้โหข้างบนวิวสวยมากแล้วสกายบอกลองดูดิเนี่ยเดี๋ยวรอข้างล่าง
เออ
ผมแล้วผมก็ยืนดูไอ้ที่เขาเล่นกันนะผมก็ โอ้โห คือ
แล้วผม
เล่นไม่ได้ไงแบบจิตใจทำด้วยอะไรแบบมันไม่ไหวจริงๆเหรอพี่
คือผมลงมาแล้วเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างผมก็บอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอยากลองไหมแบบขึ้นไปอีกรอบก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปเป็นเพื่อน
ไม่ได้
เขาก็ไม่เอา ไม่เอา
ไม่ไหวจริงผมไปเล่นม้าหมุนต่อ
อ๋อมันเหมาะสำหรับเราสุดแล้วมั้งหมด
ใช่ครับ ผมเล่นม้าหมุนบอลลูนแค่นั้นแหละครับ
มันจะไม่มีโอกาสเปิดใจเหรอ
ไอ้นะครับ
ไม่มีโอกาสเปิดใจเลยเหรอ
เออเปิด
ขอทำใจก่อนแล้วกัน คือเรายังจำความรู้สึกนั้นได้ไม่หายเลย คือภาพพี่สกายแบบมองวิวอะภาพพี่สกายมองวิว คือผมมองแต่ทางรถไฟแบบข้างหน้ามันมาอีกแล้วอะไรเงี้ยทำไงดีอะไรเงี้ยได้แบบผมแบบเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรเงี้ยคือรถไฟเหาะจริงๆช่วงเวลามันสั้นมากนะแบบประมาณแค่หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีกว่า
แต่สำหรับผมมันเหมือนแบบ โหมันนานมากแบบขอร้องละช่วยแบบหมดทีเถอะอะไรแบบโอ้โหหลุดแล้วอะพี่ตอนนั้นคือจากกรี๊ดจนไม่กรี๊ดแล้วอะครับใช่
อยากมีที่ไหนที่อยากจะไปเที่ยวอีกไหมสกายสำหรับเรื่องที่สวนสนุกเนี่ย
ๆโอ้ ถ้าสวนสนุกจริงๆอยากไปทุกที่เลยแต่ว่าอะไรก็ได้แต่ไม่ไปหน้าร้อนอีกแล้ว
อีกครับ โอ้ใช่
ไปดันขาดคือเป็นการไปญี่ปุ่นแบบ
ทรมานมาก
Universal ที่เดินสวนสนุกแบบว่าเยอะมากเดินไปแบบ18-19โลมั้ง
วนสวนสนุกเป็นร้อยรอบอะ
ใช่35องศา
ครับ
ใช่ครับแล้วเหงื่อแตกแบบโอ้โห ขึ้นไปเล่นอะไรต่างๆนี่คือแบบตาจะบอดอะเจอพระอาทิตย์ที
ระหว่างทางเจอแฟนคลับเขาไม่ได้ในสวนสนุก
อ๋อ
ไม่เจอเลยครับไม่ครับ
ไม่มีใครจำได้เลย
อ๋ออาจจะมีทักทายกันบ้างครับมีทักทายกันบ้างครับ
ก็อาจจะมีบ้างใช่ใช่ใช่ครับ
กลับมาก็ต้องมาผัดผิวด้วยกันเย่
ใช่ครับ
ใช่ครับเรากลับบ้านไปปุ๊บรีบ
กลับห้องไปอ่ะ
ดูแลใช่รีบดูแลเลย
ใช่
ยังมีงานต่างประเทศที่ไหนอีกไหมที่สำหรับของนั้นที่สกาย
ก็เดี๋ยวก็มี fan day fan meet
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีที่ไหนบ้างแล้วถ้า
เรื่อยๆ แต่ว่าที่ announce มาแล้วก็มีสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไกลนานี้กล้องนี้หน่อยครับไกลนานี้กล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
ทำนิ่งนะ ติดไมค์ไม่เอา
โอเค
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตรงนี้เราไม่เอาพี่ถึงไม่ติดไมค์ ให้เขาถ่ายไปก่อนเดี๋ยวมันไม่